ขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อก็ยืนยันนะคะว่าชาวนาจะได้รับเงินจำนำข้าวในเร็วๆนี้โดยใบประทวนยังไม่หมดอายุค่ะขณะที่ทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์ก็เชื่อนะคะว่าการชุมนุมของม็อบประชาธิปัตย์เป็นการยื้อเวลาให้องค์กรอิสระจัดการกับรัฐบาลค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์แกนนำแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชวิเคราะห์ท่าทีการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบประชาธิปัตย์ที่ปฏิเสธไม่ยอมเข้าสู่การเจรจาทั้งๆที่มวลชนลดลงโดยเชื่อนะคะว่าเป็นการยื้อรอเวลาให้องค์กรอิสระในเครือข่ายระบอบอำมาตยาธิปไตยอาทิคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และศาลรัฐธรรมนูญทำหน้าที่ในการล้มรัฐบาลโดยมีคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นผู้คอยยื้อเวลาให้ด้วยการกำหนดวันเลือกตั้งชดเชยออกไปไกลที่สุดจึงเห็นว่าองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นรากฐานสำคัญของการวางเครือข่ายระบอบอำมาตยาธิปไตยเอาไว้เพื่อการสกัดกั้นขัดขวางการขึ้นมาเป็นรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตย ขณะที่นายจตุพรก็ระบุนะคะว่าตราบเท่าที่ยังมีการเลือกตั้งอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยก็จะยังมีชัยชนะต่อไปทำให้ฝ่ายอำมาตยาธิปไตยจำเป็นต้องฉีกรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ทิ้งเพื่อล้มระบอบเลือกตั้งและรวบอำนาจเอาไว้โดยอาศัยองค์กรอิสระของเครือข่ายอำมาตยาธิปไตยเหล่านี้ค่ะ
เรากำลังเดินเข้าสู่สนามเดิม แล้วถ้าเดินประสบผลสำเร็จเราก็ชนะการเลือกตั้ง แล้วเราต้องมาพ่ายแพ้ต่อองค์กรอิสระเหมือนเดิม แล้วนึกวันไหนเนี่ยครับเขาก็จัดการกับพวกเราวันนั้น เมื่อวานนี้ผมมาเชิญชวนท่านทั้งหลาย ว่าเราควรที่จะหลุดพ้น จากองค์กรอิสระทั้งหลาย เมื่อสุเทพเทือกสุบรรณ เขาเดินหน้าประกาศ นะครับปฏิรูปประเทศ ใช้ชื่อบังหน้าเนี่ยนะครับ ฉีกรัฐธรรมนูญไม่ให้นายกมาจากการเลือกตั้ง สภาประชาชนแทนสภาผู้แทนราษฎร โดยไม่ใช้กระบวนการตามรัฐธรรมนูญ เมื่อสุเทพมันฉีกรัฐธรรมนูญใช่แล้ว ทำไมเรามาคิดในกรอบเดียว ว่าเรายังจะต้องปฏิบัติตามเครือข่ายอำมาตยาธิปไตย เพราะเครือข่ายอำมาตย์ที่อยู่ข้างหลังสุเทพเทือกสุบรรณ เสนอให้สุเทพ นำข้อเสนอฉีกรัฐธรรมนูญ ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญปีห้าสิบอีกต่อไป พวกเรานี่ก็ชิงชังรัฐธรรมนูญปีห้าสิบอยู่แล้วเอาสิว่าฉีกเป็นฉีกเว้ย
นายจตุพรหยิบยกที่กรณีสำนักข่าวอิสราเสนอข่าวกล่าวหานายจตุพรว่าเป็นตัวแทนนายหน้าให้วัดท้ายเมืองเพื่อยื่นข้อเสนอซื้อขายที่ดินธรณีสงฆ์ของระหว่างวัดกับกรมธนารักษ์โดยปฏิเสธค่ะว่าไม่เป็นความจริงและเป็นการกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานจึงขอให้สำนักข่าวอิสราได้ลงข่าวแก้ไขให้ด้วยมิเช่นนั้นจะมีการฟ้องร้องอย่างถึงที่สุดค่ะ ขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปช.เปิดเผยนะคะว่าชาวนาทุกคนจะได้รับเงินจำนำข้าวในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนพร้อมทั้งปฏิเสธการให้ข้อมูลที่สร้างความเข้าใจผิดว่าใบประทวนหมดอายุไม่สามารถนำไปรับเงินได้ซึ่งจะมีการจ่ายเงินตามลำดับคิวโดยที่ผ่านมาก็ได้มีการจ่ายเงินให้ตามขั้นตอนดังกล่าวมาโดยตลอดแต่การเบิกจ่ายในรอบนี้มีปัญหาจากการเป็นรัฐบาลรักษาการและการที่ธนาคารถูกกดดันขัดขวางจากม็อบประชาธิปัตย์ไม่ให้ปล่อยกู้แก่รัฐบาลแต่รัฐบาลได้หาเงินมาเพื่อจ่ายในส่วนที่ยังค้างแก่ชาวนาแล้วดังนั้นจึงจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะว่าความเคลื่อนไหวของม็อบประชาธิปัตย์ในปัจจุบันกำลังสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวนาเพื่อนำชาวนามาเป็นเครื่องมือในการล้มรัฐบาลเท่านั้นค่ะ
ท่านจะอยากล้มรัฐบาล ผมเข้าใจอะ แต่มันไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องไปเอาทุกเรื่องมาเป็นเงื่อนไข เพราะการที่ไปทำแบบนี้เนี่ย มันเท่ากับว่าท่านเนี่ยเอาชะตากรรมของชาวนาเป็นตัวประกัน แล้ว ข่มขู่กดดันรัฐบาลภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ มันไม่มีรัฐบาลไหนเขายอมอะครับ และมันไม่มีชาวนาที่ไหนเขายอมด้วย และไม่ใช่ชาวนาอย่างเดียวที่ไม่ยอม คนไทยทั่วๆไปที่เขารักความถูกต้องเขารักความเป็นธรรมเขาก็ไม่ยอม ดังนั้นพี่น้องที่เคารพติดตามเหตุการณ์อาทิตย์หน้าเถอะครับ อย่างที่ผมเคยบอกไว้ถ้ามีความจำเป็น คนไทยทั้งหลาย ทั้งที่เป็นชาวนาและไม่ใช่ชาวนาแต่เราเติบโตมาจากเม็ดข้าวของชาวนาไทย ก็จะต้องแสดงพลังสนับสนุนธนาคารที่ช่วยชาวนาแล้วก็แสดงพลังชี้หน้าธนาคารที่ไม่ช่วยชาวนาเหมือนกันผมว่าต้องเอากันแบบนี้ครับ
นายณัฐวุฒิยังได้ประเมินสถานการณ์สอดคล้องไปในทางเดียวกับนายจตุพรโดยมองค่ะว่ามวลชนของม็อบประชาธิปัตย์กำลังร่อยหรอลงเพราะประชาชนจำนวนมากไม่ให้การสนับสนุนม็อบประชาธิปัตย์อีกต่อไปแล้วแต่การชุมนุมยังคงดำเนินต่อไปเพียงเพื่อต้องการรอเวลาให้องค์กรอิสระทำหน้าที่ในการล้มรัฐบาลเท่านั้นค่ะ